สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็มาถึงเมนูของหวานค่ะ หลายๆคนชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือทับทิมกรอบค่ะ วิธีทำนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็มีแป้งมันค่ะ กะทิสด แห้วนะคะ ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เกลือ สีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ สีแดง น้ำตาลทรายค่ะ มีแค่นี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะว่าทำยากหรือเปล่า เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นแห้วกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณ1 เซนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่หาแห้วสดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้แห้วนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอซื้อตามร้านที่เขาขายขนมหวานก็มีเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากเราหั่นแห้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมสีแดงนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในแห้ว เสร็จแล้วนะคะก็ คลุกนะคะให้แห้วนะคะดูดสีนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ระหว่างที่เราแช่แห้วไว้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำในขั้นตอนของการทำน้ำกะทินะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่กะทิสดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบเตยนะคะ ขดใบเตยเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ สำหรับการทำน้ำกะทินะคะ ข้อสำคัญคือกะทิจะต้องไม่เดือดมากนะคะ ไม่งั้นฉะนั้นก็กะทิจะแตกมันได้นะคะ ในการทำขนมเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ ไม่เหมือนการทำอาหารคาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องคอยคนนะคะ ไม่ให้กะทิไหม้นะคะ รวมถึงไม่ให้กะทิเดือดจนเกินไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูว่ากะทิได้ที่หรือยังนะคะ ตอนนี้เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยกกะทิพักไว้นะคะ รอให้เย็นนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการทำตัวทับทิมกรอบนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องรินน้ำที่เราแช่แห้วไว้นะคะ ออกไป เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งมันนะคะ ลงไปในถาดที่จะคลุกนะคะ แล้วก็ ใส่แห้วลงไป เสร็จแล้วนะคะก็คลุกนะคะ ให้แป้ง ติด ให้ตัวแห้วนะคะ ติดแป้งให้ทั่วนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคลุกแป้งนะคะ ไม่ทั่วในตัวแห้วนะ เวลาเรานำแห้วไปต้มนะคะ สีก็จะหลุดนะคะ เม็ดทับทิมกรอบก็จะไม่สวยนะคะ นั้นเราก็จะต้องคลุกให้ทั่ว แล้วก็ถ้ามีบางเม็ดนะคะ ที่ติดกันเราก็จะต้องแกะออกแบบนี้นะคะ เพราะเวลาเราคลุกนี่แห้วอาจจะติดกันได้ หลังจากเราคลุกแห้วจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาร่อนเศษแป้งออกนะคะ โดยใช้ตะแกรงนะคะ ตาห่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ เคาะแป้งนะคะ เศษแป้งเล็กๆนะคะออกไป เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะต้องต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เปิดไฟแรงจัดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แห้วลงไปเลย ต้องใส่ตอนน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นตัวแป้งจะไม่ติดกับแห้วนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ จนกว่าแห้วจะลอยขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดแห้วลอยขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแห้วก็เริ่มลอยแล้วนะคะ เราก็จะ มาดูกันวิธีเช็คง่ายๆนะคะ ว่า แป้งนะคะที่หุ้มตัวแห้วนี่สุกดีหรือยังคุณผู้ชมก็ตักขึ้นมาในกระชอนแบบนี้นะแล้วก็ดูสีนะคะ เวลาเย็นตัวลงนะคะ แห้วแล้วก็แป้งจะสีเข้มขึ้นนะคะ เปรียบเทียบกับแห้วที่ต้มอยู่ในหม้อนะคะ จะค่อนข้างสีขาว แต่ตอนนี้แห้วเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แป้งมันที่หุ้มตัวแห้วก็เริ่มใสแล้ว อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมน้ำเย็นเท่านั้นนะคะ หรือน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ แล้วก็ตักตัวแห้วลงไปเลย ต้องแช่น้ำเย็นเท่านั้นนะคะ ไม่งั้น ตัวแห้วกับตัวแป้งมันนี่อาจจะหลุดลอกออกจากกันได้นะคะ แล้วก็ช่วยให้ตัวเม็ดทับทิมที่เราทำเนี่ยกรอบยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในการแช่น้ำเย็น หลังจากทับทิมกรอบนะคะ เย็นตัวลงแล้วเราก็ จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ โดยใส่น้ำกะทิที่เราต้มไว้สักครู่นะคะนำไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็ใส่ทับทิมกรอบลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วิธีทานทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ